รุ่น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 เบิ่งพี่น้อง ว้าวพี่น้องเห็นไหมนี่ สวัสดีครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่ง ปลูกเห็ดฟางในตะกร้าพี่น้อง นี่ก็คือเสื้อเห็ดฟางพี่น้อง เอามาแต่อันดับแรกก็คือ นี่คืออะไรพี่น้อง แกะฉีกออกมาบ่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นบ่ก็น่าจะเห็นเนาะผมตั้งกล้องไว้ นี่พี่น้อง ฉีกเสื้อเห็ดฟางออกมาจังซี่ หลังจากนั้นเราก็ฉีกให้มันมุนเลยพี่น้อง นี่ฉีกให้มันมุน ผมตั้งกล้องต่ำๆเนาะพี่น้องก็หวังว่าน่าจะเห็นเนี่ยเนาะพี่น้องเห็นบ่ อ่าฉีกให้มันมุน การฉีกนี่ก็ พี่น้องก็น่าจะรู้เนาะแต่ว่าผมก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งทุกขั้นตอนเนาะพี่น้อง ฉีกมันมุน คำว่ามุนกับมุนพอประมาณนะพี่น้อง ก็เพื่อบ่ให้มันใหญ่เกินนี่แหละ ฉีกให้มันมุนๆเลย ปลูกเห็ดฟางในตะกร้าเอาไว้กินอันนี้ก็ตะกร้าผ่าเก่าแล้วพี่น้อง ตะกร้าผ่าก็เก่าก็เลยเออ มาปลูกเห็ดฟางให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งกันนะสะดอก บางคน อาจจะบ่เคยเห็นหรือบางคนอาจจะเห็นแล้วแต่ว่าอาจจะบ่ละเอียดเนาะ ผมก็ถือโอกาสจะมาเฮ็ดให้ พี่น้องเบิ่งแบบละเอียดให้บ่พี่น้อง หลังจากที่ มุนพอประมาณนะครับเฮาก็ตามด้วยคือเก่านะพี่น้องนี่ แป้งข้าวเหนียวเนี่ยโรย โรยแล้วเฮาก็ย่อง ให้มันเข้ากันผสมให้มันเข้ากันน่ะ ช่วงผสมมันก็ถือโอกาสฉีกๆไปนำ พี่น้อง อันว่ามันบ่พอเฮาก็ เอามาใส่อีกจักหน่อย เพื่อจะได้เป็นอาหารของเห็ดฟางนะพี่น้อง นี่ก็คือแป้งข้าวเหนียวเห็นบ่ เนี่ยหลังจากประมาณนี้เฮาก็ พักไว้แบบนี้พี่น้องหลังจากนั้นแล้วเฮาก็ ใส่ฟางลงไปพี่น้อง เนี่ยหลังจากนั้นก็ใส่ฟางลงไปเลย เนี่ย ใส่ฟางลงไป ประมาณนึง ก็บ่ต้องหลายปานใด พี่น้อง ยัดให้แน่นๆ หลังจากนั้นก็ขี้ควายพี่น้องบัดนี้ ห้อยทั่วๆก็บ่ต้องน้อยหลายก็บ่ต้องหลายเกินเห็นบ่ ห้อยขี้ควายทั่วๆเสื้อเห็ดพี่น้อง โรยเสื้อเห็ด เน้นเน้นขอบขอบพี่น้องตรงกลางเนี่ยบ่ค่อยบ่ค่อยเน้นเด้อ เน้นตรงขอบขอบนี่พี่น้องเนี่ย ใส่เข้าไปเลยขอบขอบเนี่ย หลังจากนั้นเขาก็ตามด้วยเฟื่องพี่น้องบัด เนี่ย เฟื่องลงไปเลย เฟื่องลงไป นี่พี่น้อง เฟืองลงไปพอประมาณนึงมันบ่ล่ะ จากนั้นก็ขี้ควายพี่น้อง ตามด้วยขี้ควายเนาะ เอาทั่วๆบ่ต้องหลายเกินแล้วก็บ่น้อยเกิน ใส่เห็ดฟางพี่น้องบัดนี้เน้นขอบๆเด้อนี่พี่น้อง ใส่เน้นขอบๆ ใส่เน้นขอบๆนะ จากนั้นเราก็เฟื่องพี่น้องบัดนี้ หลังจากนั้นเราก็เฟื่องใส่ นี่พี่น้อง เฟื่องใส่ กดลงแน่นๆนะ หลังจากเฟื่องใส่แล้วก็ ขี้ควายพี่น้อง ขี้ควายโรย โรยเอาแค่ทั่วก็บ่ต้องหลายเกิน เห็นบ่ หลังจากนั้นก็ เสื้อเห็ดพี่น้อง เน้นขอบๆเด้อพี่น้อง เน้นขอบๆ เพราะว่ามันจะได้ออกตรงขอบเนาะเน้นขอบๆพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็เฟื่องพี่น้อง หลังจากนั้นก็เฟื่องใส่คือเก่า เฟื่องใส่ทั่วๆแล้วก็ กดลงเนียนๆจักหน่อย ใส่ทั่วๆพี่น้อง เอาเอาจะเหลือไว้ประมาณ ประมาณซ้ำนี้พี่น้องเพื่อสำหรับดอกเห็ดเนาะตัวนี้เขาก็ ใส่ไปเลยเครื่องอีก หน่อยนึง เพราะว่ามันยังต่ำอยู่ เนี่ย ก็จะอยู่ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็ ขี้ควายพี่น้อง หลังจากนั้นก็ขี้ควาย หลังจากนั้นก็เสื้อเห็ดพี่น้อง ตัวนี้ทั่วเลยพี่น้องวันนี้เพราะว่า ตัวนี้เป็นสั้นสุดท้าย ตัวนี้สั้นสุดท้าย ตัวทั่วเลย มีอะไรเขาก็ใส่หมดเลยสั้นเลย พี่น้อง เนี่ย ก็ได้ลักษณะนี้ หลังจากนั้นเขาก็ รดน้ำวันนี้พี่น้อง รดน้ำเปียกๆเด้อ เพื่อจะให้มันไหลซึมลงไปตัวสูนจนฮอดข้างล่างไปแล้วพี่น้อง หดเปียกเลย หมดจนหมดบัวตัวนี้แหละ บัวนี่ก็บ่แม่นบัวอยากใหญ่ดอกพี่น้อง ก็บ่น้อยหลายก็บ่ใหญ่หลาย อยู่ประมาณกลางๆไปทางน้อยก็แหละ อ่าก็หดน้ำจนหมดเลยพี่น้องนี่เห็นบ่ สังเกตว่ามันก็ยังสิเหลืออยู่ประมาณนี้พี่น้อง หลังจากนั้นแล้วเราก็ คลุมบัดนี้ ผ้ายางที่เขาเตรียมได้ คลุมพี่น้อง สำหรับผมก็จะคลุมแบบสองชั้นเนาะ คลุมแบบสองชั้นนี่คือพี่น้อง เพราะว่าผ้ายางมันจะได้ทั่วแล้วก็จะได้อบพี่น้อง หาแนวทับไปก่อน เนี่ย หาแนวทับฟังก็คือได้พี่น้อง ก็จะถึงทับได้ยังสิก่อน มาทับได้ แต่ยังใส่ได้ประโยชน์ได้พี่น้องสาดเนี่ย หลังจากคลุมไว้ยังสี่แล้วพี่น้องก็ประมาณ สี่มื้อพี่น้องเขาจะมาเปิดตัดใยพี่น้องก็ถ้าตามเบิ่งผลงานเด้อ หลังจากผ่านไปสี่มื้อพี่น้องมื้อที่หาก็จะมาเปิด ตัดใยแบบนี้พี่น้อง ก็จะเอา ซุ้มที่ทับนี่ออกก่อนอันดับแรกพี่น้อง เอาซุ้มที่ทับนี่ออก เปิดเพื่อจะ ตัดใยพี่น้อง การตัดใยเห็ดพี่น้องก็เบิ่งเอาชัดๆเด้อบัดนี้ ผมก็จะ คุมออกทั้งสี่เลย หลังจากสี่มือผ่านไปพี่น้อง มือที่หาเขาก็มาเปิด เพื่อจะตัดใยพี่น้องเห็นปะ การตัดใยก็คืออย่างสี่พี่น้องนี่ หดน้ำ ตามขอบใยมันพี่น้อง ที่เพิ่นจะมีใยออกนี่ นี่เอากระหดน้ำ ทั่วๆเลย นี่พี่น้อง หดทั่วๆเลย เห็ดมันจะออกดีบ่ดีเนี่ยมันอยู่ที่ สภาพอากาศพี่น้อง ตัดใยก็คือ ประมาณนี้แหละพี่น้องเราก็สังเกตเบิ่งก่อน ว่ามันหมดบ่ ว่ามันใหญ่อหย่างมันหมดบ่ หลังจากหดน้ำนี่สิเราก็ถิ่มไว้ประมาณห้าหรือสิบนาทีพี่น้อง แล้วเราจึงค่อยคลุมบัดนี้ หลังจากถิ่มไว้ประมาณนึงแล้วเราก็จะมาคลุมไว้คือเก่าบัดนี้พี่น้อง จะคลุมไว้คือเก่า คลุมรอบนี้เราจะปล่อยให้มันเป็นหูอากาศจังเลยพี่น้อง เราจะบ่คลุมให้มัน สนิทคือเก่าปานใด คลุมไว้เพื่อจะให้มีอากาศเข้า คือบ่ให้มันทับให้มันมิดชิดคือเก่าพี่น้องปล่อยให้มันมีช่องอากาศ ช่วยเข้า คือด้านด้านข้างล่างเนี่ยพี่น้องนี่ ซึ่งข้างล่างก็คือเราจะเปิดให้มีช่องน้อยๆ ทับเฉพาะใช่ บางส่วน บางส่วนเราก็ปล่อยให้มันมีหัวอากาศ สำหรับอากาศที่มันจะเข้าเนาะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ อันนี้มาคลุมไว้คือเก่าพี่น้อง ก็หลังจากที่เฮาตัดใยแล้วคลุมผ้าไว้สี่มือมือนี้มือที่ห้าพี่น้อง เฮาก็มาจอบเบิ่งดิบัดนี้พี่น้องมาเปิด ลุ้นเบิ่งนำกันเนาะว่ามันจะจังใดเดี๋ยว เดี๋ยว ก่อนอื่นผมจะเอาอันนี้ออกกันพี่น้อง มาลุ้นเบิ่ง ปกติก็จะบ่เปิดพวดภาพได้พี่น้องแต่ว่าอันนี้ก็นี่แหละลุ้นเบิ่งในตะกร้าเฮานี่แหละพี่น้องว่ามันสิจังใดเดี๋ยวก่อนหินออกก่อน พี่น้องลุ้นเบิ่งนำกันเด้อ อืมบ่ทันเห็นเลยเห็นว่าฮู้อากาศที่เฮา พี่น้องลุ้นลุ้นลุ้นเบิ่ง ลุ้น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 เบิ่งพี่น้อง ว้าวพี่น้องเห็นบ่นี่ โอ้โห ถือว่าโอเคพี่น้องนี่ เห็นบ่ เห็นเห็นบ่พี่น้องนี่ หลายอยู่พี่น้อง หลายอยู่สำหรับอุ้มนี่เห็นบ่ โอ้ โอ้มันมันจะถือกันนี่เด้อพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมอันนี้กันโอเคอยู่พี่น้อง ถือว่าโอเคโอเค ข้างบนผมยังบ่ทันได้เบิ่งเลย ถือว่าโอเคพี่น้อง มื้อนี้มื้อที่ห้า แต่ว่ามาลอยเปิดเบิ่งก่อนพี่น้อง